โคตรอันตรายเลยกูอยู่คนเดียว ตัวก็ไม่เล็กนะ
เฮ้ยเสียงออกเทนขวา
ขวาขวานี้นะ
แถวๆเนี้ย
Fancy a wee stroll this way.
โอเคทางนี้
อืมข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเลย
Reload.
ขวาแตก
Reload.
<laughs> เฮ้ยเซนเฮล
Here's a pick.
เอ้ย
สวย
Watch my back, pals. There's a new kill leader out there.
ยืนยิงข้างบนให้เลย ดีนะแม็กรอขึ้นพอดีไม่งั้นตายเราจะตายอยู่แล้วเว้ย
เราจะไปหลอยมัน
เออเราคือสนุกเราขึ้นมาหลอยเอง เราไปสอนพวกบวก
โอ้ แม่มุมนี้
Reloading.
ลองขวา
ตาย
เฮ้ย หลัง
อยู่ไหนอยู่ ไหน
Enemy there.
<coughs> หลังหินหลังหิน
Tossing thermite. Tossing thermite.
ไปไหนแล้ว
ข้างล่าง
Enemy rather close.
โอ้ เป็นตัว
Recharging my shield.
เยี่ยม
เร็วเร็วเร็ว
Reloading.
วอยนะ ทันไหม
How about a wee pick me up?
อุ้ยมันเติมก่อนแล้ว
ทันไหม
เออ โอ้โหชักไก่
เอ้า
This didn't have to be your end.
นี่เรายิงมันจะตายนิดเดียว
เออ มันวอยไปก่อน อ้ายวันนี้แท็กไม่ไปเลย
จะตาย
แตก
Pure dead brilliant, that is.
บนข้างบนข้างบนแมทตี้ข้างบน
And up.
นั่นแหละมึง
เฮ้ยอ้าทำไมกด finish ไม่เข้า ไม่โดน
Reloading.
ซ้ายทางนี้แหละ
เฮ้ย เสียงเติมเกาะ ฮัลโหลโบ
Ring flares opening, near Newton me.
นั่นนั่นนั่นข้างบน
ไปแล้วมั้ง
ข้างล่างก็มี
ตีแล้ว
เฮ้ย
ตี
Landing.
สัตว์
Reloading.
แม่หลัง
นะฮะ
Reload. Got him.
ไล่เอาสี่
เฮ้ย ปิดประตูให้หน่อย ปริเมียง โอเค ได้คุยแล้ว
Oh no, did that hurt, darling?
อิตาทอดดาลิน ข้างหลัง
Reloading.
เออ นี่ไง เอ๊ะ
ไว้
Whole enemy squad has been forcibly expired.
Send help
เอาไหมเอานี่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 แมทแมทแมท
ฮะฮะฮะโอ้ thank you
Rejuvenate.
เฮ้ยเฮ้ยเสียง ขวา
We've got a bad guy, they're close.
Rings near, darlings. We've got a whole
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
โอเค
forty-five seconds of free time.
ขึ้นขึ้นโยนขึ้นเลย
Steady fast yourself. Here's a pick-me-up.
นั่นแหละเราได้รู้
Eye sharp, the ring's near, and closing in thirty.
โอ้
And they're shooting.
มันมีฝั่งนู้น
Oh, right. Just a tick. Keep moving or we're minced.
อะ ครับ อ้าแม่ง
We
<laughs> กำลังจะข้ามรั้วเลย
down.
แอะ
ไอ้โอ้ยสองฝั่ง
ลองหัดเล่นสโคปสาม
เห็นอ๋อเห็นเขาเล่นกันเยอะ
อืม
เรารู้สึกว่า scope สามเรา control ยากอะ scope สองกำลังดี
เอาละอะไรของมึงก่อแตกไป
Reloading. Need a wee pick-me-up.
เอามันมีเหมือนกันมึงแตกไปก่อนเลย
แตกก่อน เลย
I've returned to the totem.
แมทอีกตัวหนึ่งจะตายแล้ว
ไหนแล้ววะ เอาร่วงแล้วเหรอ
ตายไปหนึ่งอ่ะ
เห็นมันมีโดนข้างนอกยิงไปทีนึง ตีหนึ่ง
แมทอันนี้
อืมโอ้
Thank you, darling. Healing up.
ดูไปคูแหละ
เออป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กกันใหญ่เลย
มีคนเปลี่ยนต่อตรงนี้มีสถานีแหละ
อืม ป๊อกแป๊กกันน่าดู ท็อปสิบแล้วนะ
ข้างหน้ามีข้างหน้าไม่มีหรอก
อืม ไปถึงไหนลูก อ่ะเรียบร้อย
Oh, going straight.
ต่อแตก
Shields recharging.
อ่ะ
Reloading. Killed an enemy.
ต่อแตก
Reloading.
ซับ
Enemy downed.
<laughs>
เอาเลยเอาเลย
แมะเขาให้ thank you สำหรับเกาะ
Oh no! Did that hurt, darling?
เข้าวงเดี๋ยว
โอ้ ทำไมเราต้องวิ่งหนีวงทุกรอบเลยวะ
เฮ้ย
There's an idiot.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เข้าวงวงเข้าวงเข้าวง เฮ้ยเอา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 อย่างเงี้ยเอา
ครับ
Reloading. Enemy down. Gonna bash yourself. Here's a pick me up. Reloading. Oh, that poor kill leader's trajectory was Maurice Tossing down that shield.
ไป ไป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  ไปไปขึ้นตามเลยนะขึ้นตามเลย
Just a tick.
เออกำลังจะบอก
Healing up.
เงี้ยว โอ้ยเนินนี้อีกแล้ว I hate ดิดเนินนี้
Replicator entering orbit.
นั่นแหละ
เฮ้ย มิมมิมได้
Just a tick. Healing up.
สุดตา
I got a hooligan over here.
มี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 เห็นอยู่
Grenade deployed.
คือต้องขึ้นไม่งั้นเราเสียเปรียบเราเสียเปรียบ
อืม
เกาะแดงแป๊บ
Anyone need a
ไม่เล่นนะไม่เล่น
singularity deployed? Shooting at me.
เกาะแตก
Rings nearby. Arcstar out.
พอแตก
Ring's closing in forty-five and we're right next door. How about a wee pick-me-up? Arcstar.
ระวังนะระวังนะ ไอ้กระสุนกูจะหมดว่ะเอ้ย
ชิบหายแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว นู่นนู่นนู่น
Numpty right here.
โอ้ ลงเนิน
จะตาย
เงี้ยว
We've got another squad on the How about a wee pick-me-up? Shields recharging.
แม่นมากแม่นมากเอาหลังแมทหลังแมทหลัง
อืมก็เราโดนนี้หลังนี่แหละ
Jets.
ไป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 วับ
Rejuvenating.
<laughs> รอบด้านอีกแล้ว
แมทมีเกาะใหญ่ปะเนี่ย
มีอันหนึ่ง
เอานี่ไป
โอเค
Thanks.
อ้าย
ดอกว่ะ
เด้อ คนเขาขอบคุณมึง
<laughs>
เอ้ไอเด็กคนนี้
เออกระสุน โอ้ยวงอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย
มันไล่ที่ที่มีคนอยู่
กลางวงเลยเนี่ยดีปะวะ
ไม่ค่อย เพราะวงยังไม่บีบมานั่นเท่าไหร่
โอเค
Shooting at me. Recharging my shield.
ไหนวะ ระวังด้วยนะ
Being shot at.
<laughs>
Recharging my shields.
เคาะแรงไป โอ้โห วงไปหามัน ขอบคุณมาก
ไปซ้ายไหมแมท
อ๋อ โอเค
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
ใช่
Recharging my shields.
ไล่แม่งไล่แม่งไม่ให้มันอยู่ไม่ให้มันอยู่เราอยู่เองเดี๋ยวเรา ไอ้ตัวนี้ตรงนี้หลุดได้
ลองบน หกสิบ เห็นมอไซค์เป็นคนเฉย
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
เฮ้ยข้างบน
Another squad's popping their heads in.
ระวังระวังระวัง
Shields recharging. Another squad in.
ฮะ
Spot a
เออ
โอ้
bother.
ยโอ้ย
Me and you are down.
เห็นเหรอวะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เย้ย ตรงนู้นเห็นตรงนู้นเห็นตรงบ้านเห็น
อะไรอะไรอะไร มันยิงดิ หลบหลบหลบ
Me and you are down.
หลบนี้หลบนี้เออ อะไร
ยิงไปนะ โอ้ชิบหายแล้ว
โอ้ย
no ไอ้ข้างบนดันเห็นหัว <laughs> สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับที่กดสมัครสมาชิกเข้ามาขอบคุณครับ และขอบคุณอย่างมากมายสำหรับระดับเจอจรัสอ่ำแสงคุณฟินิกซ์แคสเกม